สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมนะครับกับเต้ยเบต้านะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ตั้งแต่ผมเริ่มขายเลยเนี่ยผมเริ่มทำปลายังไงนะครับเพราะว่าผมเห็นเพื่อนๆหลายๆคนนะครับหรือว่าพี่ๆหลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาถามทั้งใต้ช่องนะครับหลายคลิปเหมือนกัน แล้วก็ถามมาในแฟนเพจก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ จริงๆกะจะทำคลิปแนวนี้มาหลายวันแล้วนะครับ งานหนักไปหน่อยนะครับ ก็เลยว่าถ้าว่างจริงจะมาทำให้นะครับ เพราะว่าหลายๆคนทำปลาไปก็ยังมืดแปดด้านไม่รู้จะทำยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ เผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์เนาะอ่ะทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มตั้งแต่ปีแรกที่ผมทำปลาเนาะ เท่าที่ผมจำได้นะผมเริ่มทำปลามาประมาณจริงจังเลยประมาณ3ปีนะครับทุกคนแต่ว่าผมเริ่มเพาะปลามาแล้วก็ ขายเป็นอาชีพเสริมมาประมาณ6ปีนะครับทุกคน ซึ่งใน6ปีก่อนนะต้องบอกว่า ตอนนั้นตลาดปลาดีกว่านี้นะครับทุกคนเพราะว่าในกลุ่ม Facebook เนี่ยทุกคนมันไม่ได้แบบโดนแบนเยอะขนาดนี้นะเดี๋ยวผมจะเริ่ม เล่าตั้งแต่เริ่มต้นเพาะปลาเลยจริงๆเนี่ยผมเริ่มต้นเพาะปลาตั้งแต่ตอนอยู่ป.3 เลยนะครับทุกคนตอนนั้นผมก็เพาะ แล้วผมก็ขายเหมือนกันนะครับผมจะเริ่มเพาะเป็นสายปลากัดลูกหม้อเนาะเมื่อก่อนเนี่ยจะยังไม่มีปลากัดสวยงามที่สีโดดเด่นอย่างนี้นะครับเป็นพวก PK อะไรอย่างนี้นะจะเป็นพวกปลากัดจีนอะไรซะมากกว่าที่เริ่มมีสีสันแล้วนะครับสมัยผมตอนเด็กๆเนี่ยเรียกได้ว่าโทรศัพท์ก็ไม่มีนะครับอินเทอร์เน็ตเนี่ย โอ้โหเรียกได้ว่ามันช้าแบบเต่าคลานมากคอมยังเป็นคอมตู้อยู่เลย ใครที่แบบเกิดมาในอายุแบบ15-16ในสมัยนี้ผมเรียกว่ามันสบายมากๆเลยสมัยผมเนี่ยจะอยากรู้อะไรต้องอ่านในหนังสือนะครับซึ่งตอนนั้นก็ได้เป็นหนังสือสารานุกรมนะครับจะเป็นหนังสือที่หนาๆนะครับปกสีน้ำเงินนะครับหนักมากตอนนั้น <laughs> คือถ้าใครแบบเคยไปแข่ง ศิลปหัตถกรรมนะครับที่ไปอ่านสารานุกรมเนี่ยก็น่าจะเคยจับกันเคยผ่านตามามั่งแหละในช่วงนั้นนะครับผมก็เริ่มแอบนะครับแอบเรียกว่าแอบไปซื้อปลากัดนะครับจาก ไกลมากนะครับปั่นจักรยานไปกับเพื่อนเสาร์อาทิตย์นี้ครับมีเรียนนักธรรมตรีนักธรรมโทเรียนธรรมศึกษาอะไรผมไม่เคยเรียนครับทุกคน แอบออกไปซื้อปลากัดอยู่ตลอดนะครับเสาร์อาทิตย์สมัยก่อนเรียกได้ว่าสนุกมากแล้วก็ช่วงนั้นนะครับ มันก็จะมีเฉพาะพวกลูกหม้อพวกปลาจีนใช่ไหมพวกปลาจีนเนี่ยจะเป็นปลาสีครับทีนี้ผมก็อยากจะทำให้ ปลากัดหางสั้นพวกลูกหม้อเนี่ยมีสีสันบ้างนะครับผมก็เลยเอาเข้ากับปลาจีนลูกปลาที่ได้ออกมานะครับก็จะเป็นสีออกมาเป็นลูกหม้อเลยนะแต่ว่าหางจะยาวนะครับแต่ก็ไม่ถึงยาวระดับปลากัดพวกจีนอะไรอย่างงี้นะครับตอนนั้นก็เพาะรอดมาในชุดแรกนะผมใช้แบบไข่แดงเลี้ยงตามตำราเลยครับรอดมาประมาณ5ตัวคือตอนนั้นก็มีเพื่อนเยอะเหมือนกันนะครับในวงการปลานะครับเป็นเด็กๆป.3 เหมือนกันนี่แหละป.3 ป.2 นะครับก็มาขอซื้อ ปลาของเรานี่แหละไปเพราะว่ามันสวยแปลกๆนะครับทุกคนตอนนั้นก็เริ่มขายได้พอขายชุดนั้นไปหมดแล้วผมก็ไม่ได้ทำต่อเลยปลากัดก็เลิกเลี้ยงไปจนมากระทั่งนะครับผมเนี่ยเรียนจบม.6 นะครับตอนนั้นผมก็ออกมานะครับหว่านปุ๋ยหว่านข้าวรับจ้างนะครับทั่วไปตามเด็กบ้านนอกเลยครับทุกคนก็ได้วันนึงหลายบาทเหมือนกันจนมากระทั่งวันนึงครับผมไปเปิดทีวีนะครับน่าจะเป็นช่อง9แหละเปิดเจอเจ๊แอนกำลังสัมภาษณ์ในรายการ ธุรกิจอะไรสักอย่างนะครับ คือตอนนั้น JN ดังมากทำให้เราแบบเปิดหูเปิดตานะครับว่าโอ้ปลากัดเนี่ยมันทำอาชีพได้เยอะนะครับ พอมาดูแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจครับ คืออยากจะทำบ้างนะครับ อยากจะแบบรวยบ้างนะครับทุกคน <laughs> คือตอนนั้นคิดว่าเอ้ยทำยังไงก็ได้ไม่ต้องมาลำบาก ตอนนั้นนี่ก็มีเงินเก็บนะครับ ก็เริ่มแล้วเริ่มซื้อปลานะครับทุกคน ตอนนั้นก็ ซื้อปลากัดจีนมาก่อนนะครับ จากในเพจเนาะซื้อมาประมาณ 4 คู่นะครับเราเพาะ รอดเยอะด้วยนะครับทุกคนรอดประมาณน่าจะ 60-70อะทุกคน ผมไม่ได้ใช้ไรแดงเลี้ยงนั้นในช่วงแรกอะคือยังไม่รู้จักไรแดงเลย แล้วก็ทำมาในชุดแรกขายไม่ได้เลยครับทุกคน จนมาวันหนึ่งครับไปเจอเพจหนึ่งครับที่แกขายปลากัดดีมาก ชื่อว่าปลากัดสวยงามนี่แหละ ชื่อคล้ายเพจผมเนี่ยแต่เขาตั้งมาก่อนนะผมไปก๊อปชื่อเข้ามานะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับพอผมเจอเพจพี่เขาแล้วเนี่ยผมก็จะเจอพวกพันธุ์ปลาสวยงาม ใหม่ๆเยอะมากนะครับ ตอนนั้นจะเป็นพวก Red Dragon แล้วก็พวก Black Dragon นะครับ ตอนนั้นก็ซื้อมา 2-3 คู่นะครับ คือซื้อมาทำแล้วผมก็ทำได้ลูกด้วยนะ ได้เยอะด้วยนะทุกคน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมไม่กล้าทำเลยนะครับทุกคน ก็คือผมไม่กล้าโพสต์ขายบน Facebook ครับ เพราะว่าผมอาย คือตรงนี้เป็นปัญหาใหญ่มากๆสำหรับคนที่จะขายของหรือว่าไม่เคยขายของมาก่อน คือในความคิดตอนนั้นเนี่ยผมจะมีความคิดว่าโอ้โหเพื่อนทุกคนเรียนต่อไป แล้วก็เป็นครูเป็นวิศวะอะไรอย่างนี้แล้วเรามาแบบเป็นพ่อคงพ่อค้าแล้วก็มาขายของออนไลน์ไม่รู้ว่าจะขายได้หรือเปล่าด้วย ตอนนั้นก็รู้สึกอายแหละทุกคนต้องยอมรับนะครับว่าเราอายด้วยที่ว่าเราก็ไม่ได้เรียนแล้วก็มาโพสต์อะไรอย่างงี้วะขายอะไรอย่างงี้วะขายได้หรือเปล่าวะ แล้วก็ตอนนั้นนะครับบวกกับที่ว่าทางบ้านนะครับก็เห็นผมนะครับไปมุ่ง ปลากัดเริ่มถลำลึกแล้วก็ ทางบ้านเขาก็เป็นห่วงนะครับก็เตือนว่าอย่าไปทำเยอะนะครับมันเสียตังค์แล้วก็มันอาจจะขายไม่ได้ในตอนนั้นนะครับ ก็เลย ตอนนั้นก็รู้สึกว่าอยากจะเลิกเหมือนกันนะแต่ว่ามาเจออีกเพจนึงครับซึ่งเป็นเพจใหม่นะครับชื่อว่าเพจเอกชัย ปลากัดนะครับ ตอนนั้นก็ซื้อปลาแดงมาอีกนะครับ เป็นปลาแดงอินโดนี่แหละทุกคนก็เพาะไปอีกนะครับ แต่ว่ายังขายไม่ได้นะครับ ในตอนนั้นเนี่ยก็โดนคำพูดมาเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าด้วยความโชคดีครับที่ผมเกิดมาดื้อนะครับทุกคน ผมก็จะมีความรั้นนะครับ แล้วก็อยากจะพิสูจน์ให้ กับคนอื่นๆเห็น อยากจะพิสูจน์ให้ครอบครัวเราเห็นอย่างแรกเลยว่าเราก็สามารถ ทำธุรกิจของเราเองได้นะ ไม่ต้องไปพึ่งธุรกิจของที่บ้านได้นะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับทำต่อนะครับ คือตอนนั้นก็เริ่มหาตลาดเองแล้วในตลาดออนไลน์นะ เพราะว่าผมไม่มีรถไม่มีอะไรนะครับ วิ่งออกไปขาย ต่างพื้นที่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เริ่มจากหาตลาดออนไลน์นะครับ โดยการค้นหากลุ่มต่างๆครับ ตอนนั้นก็ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มให้ความรู้กลุ่มต่างๆ ที่เกี่ยวกับปลากัดเนี่ย ผมเข้าไปดูทุกกลุ่มนะครับ เข้าไปอยู่สิงสถิตอยู่ทุกกลุ่มนะครับ แล้วไปเจอกลุ่มหนึ่งนะครับ เป็นกลุ่มประมูลที่มันใหญ่ที่สุดแล้วนะครับในประเทศเนี่ย ตอนนั้นต้องบอกว่าผมเนี่ยก็ได้ใช้มือถือนะครับ ถ่ายรูปปลานะครับ ไม่ได้ถ่ายใส่ในโหลด้วย ถ่ายใส่จานครับทุกคนในตอนนั้นจะฮิตมาก ถ่ายใส่จานแล้วก็ประมูลนะครับ ปรากฏว่าตัวแรกของผมนะครับ ขายได้ครับทุกคนผมดีใจมากครับผมยังจำ moment นั้นได้แล้วก็สีปลาได้นะครับตอนนั้นปลาที่ผมขายไปนะครับตัวจะเป็นตัวสีดำนะครับหางเป็นสีแดงนะครับเป็นปลากัดตัวเมียนะครับขายไปได้320 บาทแล้วก็ ที่สำคัญเลยนะครับลูกค้าจีนนะครับเป็นคนได้ไปตอนนั้นก็รู้สึกตกใจนิดนึงแต่ว่าลูกค้าจีนเนี่ยดีมากนะครับส่งรายชื่อของ shipper มาแล้วก็ shipper จัดการให้หมดนะครับ shipper เนี่ยก็เป็นพี่ฝนนะครับใจดีมากๆเลยคือตอนนั้นก็เริ่มมีกำลังใจนะครับโพสต์ขายทุกวันนะครับได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ผมก็ยังโพสต์นะครับได้150บ้าง200บ้างตอนนั้นราคาปลาก็จะอยู่ประมาณนี้นะพวกสายแฟนซีเนาะทำไปได้ประมาณปีนึงครับผมก็ได้ตังค์มาหมุนประมาณนึงนะครับทุกคนก็อยากจะลงทุนกับสายใหม่ๆนะครับไปเจอในกลุ่มประมูลนะครับเป็นปลาของพี่นุ่นเบต้านะครับคือตอนนี้ก็เป็นเพื่อนในเฟซกันอยู่นะครับคือได้ปลาตัวเมียของพี่เข้ามาประมูลมา น่าจะประมาณไม่เกิน500นะครับตอนนั้นก็ซื้อมาแล้วก็ลูกปลาในชุดนั้นนะครับก็จะมีปลาที่พิสดารแปลกๆออกมาเยอะมากนะครับทุกคนก็จะเป็นพวก blue mustard หรือว่าจะเป็นพวกปลาเนื้อเหลืองนะครับในตอนนั้นเนี่ยปลาพวกตระกูลเนื้อเหลืองเนี่ยมันหายากมากแล้วผมโพสต์ขายในกลุ่มมาทุกคนประมูลทีนึงนะครับ ตัวหนึ่งปิดไม่ต่ำกว่าพันนะครับบางตัวเนี่ยขึ้นไปถึง 2,000 ก็มีนะครับสถิติเยอะสุดเนี่ยคือ 2,500 นะครับ สำหรับปลาตอนนั้นผมเก็บตังมาได้ จำนวนหนึ่งนะครับประมาณ 3-4 หมื่นนะครับผมก็เริ่มออกไปทำฟาร์มข้างนอกบ้านแล้วคือผมลืมบอกไปนะครับว่าที่ผมเพาะมาผมในช่วงแรกๆเนี่ยผมเพาะในรังโฟมนะครับในบ้านประมาณ5รังโฟมเท่านั้นนะครับทุกคนหลังจากนั้นผมได้ตังเก็บแล้วนะครับผมก็ลงทุนซื้อบ่อแล้วก็ทำอ่างนะครับหมดไปประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับตอนนั้นก็ถือว่าไม่เยอะนะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเริ่มนำสายใหม่เข้ามาในฟาร์มแล้วก็ขายออกไปได้เรื่อยๆนะครับตอนนั้นในกลุ่มประมูลก็ถือว่าฮิตมาก จนได้พ่อค้าประจำมา1คนนะครับเป็นลูกค้าอินโดนีเซียนะครับเขาก็จะซื้อเป็นสายขอบนะครับตอนนั้นผมส่งอยู่ราคาตัวละ400บาทนะครับก็รับของผมทุกอาทิตย์นะอาทิตย์ละ10ตัวบ้าง20ตัวบ้างนะครับตามที่ผมเนี่ยจะมีปลาไซส์ 1.2 ถึง 1.4 ส่งให้เขานะครับผมก็เร่งทำปลานะครับในช่วงนั้นก็เริ่มเกิดปัญหาปัญหาหนึ่งนะครับคือปลาผมเริ่มขาดแล้วตอนนั้นผมเริ่ม วิ่งจับปลานะครับทุกคนแค่พ่อค้าคนเดียวนะผมวิ่งจับปลาเพราะว่าบ่อผมมันยังเล็กอยู่นะครับ ก็วิ่งจับปลาก็มีค่าต้นทุนอะไรบ้างนะครับแต่ตอนนั้นก็มีเงินเก็บอยู่เยอะเหมือนกันนะครับคือต้องบอกอย่างนี้นะครับปัญหาของผมก็คือวิ่งจับปลาหาสาย marble ให้ลูกค้านะครับแต่ว่าปลาสายอื่นของผมเนี่ยมันยังขายไม่ได้นะครับพวก สายกาแล็กซี่สายซามูไรนะครับผมยังต้องลงขายในประมูลอยู่นะครับก็ขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับทุกคนต่อจากนั้นนะครับผมก็ไปได้พ่อค้าอีกหนึ่งคนนะครับที่เจอในกลุ่มประมูลเหมือนกันนั่นแหละเป็นลูกค้าไต้หวันนะครับทีนี้เขาจะชอบพวกสายกาแล็กซี่สายแฟนซีต่างๆครับ ผมส่งกับพี่แกนะครับตัวละประมาณ250 300ไม่เกินนี้นะครับเขาจะรับไม่เกินนี้คือถ้าเราไม่พอใจราคานี้เราก็ต้องหาเจ้าอื่นส่งนะครับซึ่งผมก็รับไว้นะเพราะว่าผมก็ต้องการลูกค้าที่รับประจำแล้วก็มั่นคงนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่รู้จักใครที่ทำปลาแถวเนี้ยมีผมทำแค่คนเดียวผมบอกเลยผมเริ่มทำคนแรกนะครับใน หมู่บ้านของผมนะครับ ทุกคนก็เลยไม่รู้จักใคร ไม่รู้จักตลาด ไม่รู้จักจะอะไรยังไงนะครับ รู้จักแต่โลกออนไลน์ล้วนๆนะครับ ทุกคนหลังจากตอนนั้นนะครับ ผมก็ได้เงินเก็บมา ผมเอามาทำฟาร์มขยายฟาร์มต่อนะครับ ทุกคนก็จะเป็นฟาร์มที่ใหญ่ขึ้นมาอีกไซส์หนึ่งนะครับ ก็หมดไปเยอะเหมือนกัน แล้วก็ เริ่มทำในตอนนั้นก็ปลาเริ่มเยอะแล้วครับ ทุกคนผมก็อยากจะหาตลาดใหม่ๆนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่กล้านะครับ ไม่กล้าอีกแล้ว ไม่กล้าออกไปหาตลาดใหม่ๆ อย่างพวก ร้านเล่เจเจมออะไรเงี้ย ก็ขายออนไลน์ไปเรื่อยๆครับ จนวันหนึ่งนะครับ มีเหตุการณ์โควิดเข้ามานะครับ ก็ทำให้ผมส่งปลาออกต่างประเทศไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าเที่ยวบินจะเริ่มปิดกันแล้วนะครับ เราปิดเป็น ระยะระยะทุกคน พอมันปิดมา 3 เดือนปุ๊บ เปิดให้แป๊บเดียวครับ แล้วก็ปิดอีกในช่วงนั้น แล้วมันทำให้ผมรู้สึกไม่มั่นคงครับทุกคน ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ อยากจะหาตลาดใหม่อีกครั้งหนึ่งบวกกับ พี่ของผมนะครับ พี่ที่ทำงานด้วยกันนะครับ เขาก็บอกว่าลองไป JJ Mall ไหม ตอนนั้นนะครับเป็นจุดเปลี่ยนอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ ทำให้ผมนะครับได้พ่อค้ามาอีก ตอนนี้คือรู้สึกเริ่มมั่นคงนะครับ เพราะว่าเราก็ได้ส่งกับบริษัทอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เลยต่อเติมออกไปอีกเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าราคาเหล็กราคาอะไรเนี่ยมันแพงมากนะครับ ก็เลยต่อเสริมไปอีกนะครับนิดนึงนะครับ แล้วก็ลงทุนเพิ่มไปอีกในปีนี้เนาะ ผมว่าหัวใจสำคัญในการขายของต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่ตัวบุคคลนะครับ แต่ละบุคคลแต่ว่าสิ่งที่ ทุกคนต้องมีเลยครับ คือทุกคนต้องกล้านะครับ แล้วก็อย่าดูถูกตัวเองนะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นคนยังไงนะครับ ต้องอย่าดูถูกตัวเองนะครับ ต้องคิดว่าตัวเองเนี่ยทำได้นะครับ แล้วก็ต้องพิสูจน์ให้ทุกคนเห็น ไม่ว่าจะใครจะมาดูถูกเรานะครับ ตัวเราห้ามดูถูกตัวเองนะครับ ทุกคน วันนี้ผมต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ เพราะว่าฝนตกหนักมากนะครับ พออัดเสียงทีไรนะครับ ฝนมั่งทำรถมั่งอะไรเงี้ยแบบดังมากนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ วันนี้มาแชร์ประสบการณ์ในการเลี้ยงปลาของผมเอง ใครมีประสบการณ์อะไรก็มาเล่าให้ผมฟังได้นะครับ ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆด้วยนะครับ